เรียกมุกที่แต่งให้เพลงกมลชัย
เบิ่งจังปางฟ้า จำฟ้าทางอีสาน คิดฮอดสาว แฟนอายอยู่บ้านนา บ้านที่เจ้า คงสินั่งน้องน้ำตา ยามเมื่อใดป่า ห้องนวลอยู่ทางบน แนมฝนลิ้นย้อยแดดอ่อยอ่อยยามมือแลงน้องคำแพงคือสิกลมใจสับสน ถ้าวันนางหายบ่โดน จะกลับมาหน้ามนอย่ามองบนเลยหัวใจ อายคิดฮอดเจ้า คือนางคิดฮอดพี่ ขออยากอยากไปนี้ น้องพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจ หาทำงานจ้างเก็บเงินสู่ขอสาวไป มีเงินทองเมื่อไร จะไปสู่เขาให้บาน นั่งเบิ่งแต่ฟ้า ที่ฟ้าเทาเรียงรายน้ำตาไหลส่วนหัวใจยังอยู่กับนาง ยานแต่เจ้า ยานยานยานแต่เจ้า นั้นเป็นไปเป็นลายทาง อายเอิ้นสั่งนางมากลับมาอย่าลืมให้เด้อ ขอบคุณครับ รางวัลนำใจ นั่งตั้งแต่ฟ้า เขาเรียงลาย น้ำตาไหลส่วนหัวใจยังอยู่กับนาง ยานแต่เจ้า ยานยานยานแต่เจ้า นั่นเป็นไปเป็นลายตา อายเอิ้นสั่งนางมากลับมาอย่าลืมให้เด้อ ขอบคุณครับ
พี่น้องเอ๋ยจากนั้นองค์เทพาคนคุณแล้วถึงสวรรค์คุณพ่อ กันเลยล่อบ่ได้ลงพื้นมนุษย์คน เข้าจุติเป็นคำ แม่ปทุมมาเจ้า เวลานี้หลายเดือนได้ถึงวันองค์ประสูติแล้ว ส่วนอาคีภูมิใจโหดลายบ่มีในแห่งลูกแพ้ เลยหาทางกันแกล้งหาเรื่องใส่ปทุมมา ให้สลมเสนาทำตามเป็นความประสงค์เจ้า พี่น้องเอ๋ยจุลมณีมาหวนหมู่ความในใจผู้เมียใหญ่ อาคีนางสิใส่ลายประทุมหน่อยผู้สองแล้วเจ้าแม่อาคีเอ๋ย
เมื่อสักวันพี่น้องฟังเรื่องสักวัน จ้า อะไรนะคะ กมลฉัตรคลินิกโอเคขอบคุณกมลฉัตรคลินิกด้วยนะคะ เอา ละอักที่นอนจัดกลุ่มหลายคืนวันเออบ่หาสู วัง พวกเคยควงสุมือปันใจให้ผู้อื่นเขาและให้พากันไปขอเจ้าลูกองอินเอ้ยไอ้พี่บอกหากเพนอได้ลูกน้อยไปใส่นั้นขึ้นนำเมือง ต้องหาทางหาเรื่องกำจัดมันให้พ้นทีเรียกเสนาทาสี มาปรึกษาหาเรื่องแก้ ในวัน นี้ แม่นละบ่นานโอ้ยแน่นอน โอ้ยนาโอ้ยนอ ละนา ผู้จัดการผู้จัดการชื่อลาลงกรอยู่ไหนเนาะ
อยู่ใส่เนาะ
มันหนาเวทีในเด้อมูถาอยู่ว่าสั้น ไม่น้อง
เพคะ
ไม่น้อง
มาที่ไหนเพคะเฮียสี
อุ้ยไม่อยากบอกเรื่องนี้พี่น้องเอ้ยพี่น้อง พี่น้องจ๋า เอาเงียบแท้เอาไม่ก่อนนะ พี่น้องจ๋า โอ้ยยังหลายอยู่ตัวนี้นึกว่ารับมาแล้วพี่น้องเอ้ยนอนมารับกินว่าได้ดอกพี่น้องใจมันหกฮ้อนเพราะผ่านไปลุกจุดวันเผาละต้องหาทางกำจัดให้ที่ประตูมาให้มันหนีไปให้มันพ้นจากทีว่าเรื่องความบางดีมันมามีดอกพี่น้องน่าใจคอยแม่งมาทอดเฮ้ยว่ามันละสูงทักซ้ำไหมน้อง
เฮียสีเพคะ
ไม่อย่างไม่น้อง
แม่ผู้ใดเหตุการณ์เนี่ยเฮียสีนะอารมณ์โกรธเกลียวนี่พี่ตีเพคะเฮียสี
ไม่น้องไอ้อีปทุมมานั่นเอ๋
อีปทุมมาต่อดี
นั่นแล้ว
อีกแล้วติเพคะ
ที่โตดีนั่นล่ะเบิ่งดูเราอยู่กับเสด็จพี่มาจากปีแล้วลูกกับพ่อมีน้ำกันจักเทื่อ
หลายปีแล้วเพคะ แม่แล้วเพคะเฮียสี
แล้วอีปทุมมาล่ะไม่น้องมันมา จักเดือนน่ะตอนเนี้ยน่ะมีทองน่ะเจ๊ฟองกระสอบลูกเราไหมเนาะ
เหสีไหมคะ ว่าเรื่องนี้ไม่ต้องกดสูนด้วยกันนะเพคะ
นั่นแล้ว
ไปขอลูกไอเหสีเป็นคนไปขอก่อน
แม่เราไม่ต้อง
แต่คนตั้งท้องดันเป็นอีปทุมมาไหมคะ
แม่เราไม่ต้อง
ตอนนี้ท้องแดงกันทอเลยเพคะเหสีเป็นจังไหนดีเพคะเห็นแบบนี้เหสีแย่แน่นอนนะเพคะ
เหลือใจเป็นว่านั่นอีก เหลือใจเป็นว่านั่นอีกไม่ต้อง
เป็นอะไรเพคะ
ไม่ต้องดูบ่
อะไรเพคะ
ท่านโหราศาสตร์ทำนายทายทักว่า
ว่า
ดีบ่ดีเนาะอีปทุมมาเนี่ย ต้องไม่ลูกสี่พระองค์คุณนะไม่ต้อง
โอ้
ตายแล้วเหสี
โอ้รถสีพระองค์
แบบนี้เหสีน่ะต้องกลายเป็นหมาหมาตกกระป๋องนะที่นะเพคะ
หมาหัว บ่ได้บ่ได้
เขาต้องวางแผนจัดการมันไหมคะ
แม่แล้ว เราต้องขับอะไรมันออกจากเวียงจากวัง
ถูกต้องไหมคะ
แม่น้อง
เพคะ
เอาไว้กับเป็นม่านหัวใจของเรา
แม่แล้วเพคะเหสี
อามาสนมทั้งหลาย
เพคะ
ให้ฟังเรา ขั้นเมื่อไรปทุมมามันแจ๊บทองกันสิออกลูก
เฮ็ดจังไหนเพคะ
เพคะ
ให้ว่าเจ้าเนี่ย หาพาไปปิดตามันไว้
ตีตามาเลยมึงเจอเลยอีปทุมมา
แม่แล้ว
มึง
อย่าให้มันได้เห็น แล้วก็ไปหาลูกหมามาเปลี่ยนอามาเด็ก
หมาพอ
แม่แล้ว เอาลูกหมามาเปลี่ยนแล้ว
เอาจะใส่
นั่งขึ้นไปให้เสด็จพี่น่ะทอด
เอา
แต่แซ่บ
<laughs> เป็นน้องผี
มาจากไหนอามาเอง
นี่แสดงว่าว่าเหสีเนี่ย เซองค์เหนือหัวกินหมาเป็นพระเจ้าค่ะ
เหสีไหมคะ
เป็นอย่างไม่รู้
แต่เหสีมีพระประสงค์ฉะนั้นคือว่าให้ว่าฉันนี่พาดกับ จังไว้ถวายเหนือหัวไหมคะเหสี
โอ้
มือนี่แม่นกคือปอด
โอ้ ยไงเดี๋ยวไปครับ สร้างหาว่าไปทั่วทิศทั่วแดนผู้ใดสิมากายกินหมาอยู่เนี่ย
มีอยู่ด้วย
นี่แต่สมัยโบราณ
อันไหนสับไหมคะเหสี
พระเจ้าสามหามบอกเพคะ
โอ๊ย มองอีหยังอะแค่ที่สิเข้าใจได้จะเป็นเปื้อ
หมายความว่าจะไหน